เฮียทานอ่ะใครอยากดูขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
Happy birthday Happy birthday to Tara Kirigan.
น่ารักอ่ะพอแล้วเนาะเดี๋ยวเอาทีละนิดทีละนิดค่อยๆไปค่อยๆไปนะคะวันเดียวนะคะเดี๋ยวน้องให้คะแนนนะคะโอเคพร้อม
ได้ครับ
ตอนนี้นะคะเฮียมิวของเราผู้ชมทางบ้านจับตาดูให้ดี <laughs> ดูเฮียก็ทำกำลังใจของเขาอยู่นะคะกัดปากแบบเซ็กซี่ให้น้องกัฟดูนิดนึงจ้ะ
มีบทด้วย
มีบทเขาทำบทให้คุณเลยนะคะตัว A เนี่ยนะคะก็จะเปรียบเสมือนน้องกัฟนะคะตัว B จะเปลี่ยน ก็ดูเฮียมาใกล้
เปรียบ จะเปรียบ
นะอุ้ยเดี๋ยวก่อนได้กลิ่นน้ำหอมไม่รู้อะ เฮ้ย กลิ่นเป็นแนวหวานหวาน fruity อะเธอ เดี๋ยวนะเฮียก้มอีกทีสิ ไม่ใช่ทางเฮีย เดี๋ยวก่อนกลิ่นเป็นแนว fruity fruity หวานหวานคุณเฮียได้กลิ่นไหมคะ ลองหากลิ่นดู เดี๋ยวเฮีย โอ้พี่จิ๊บไม่ใช่เลยไม่ใช่หนักเลยไม่ใช่นะคะไม่ใช่แน่
ของ
เฮียช่วยพี่จิ๊บหน่อยหอมมาก
พี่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 ข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไอ้อย่างงี้ กลิ่นพี่ๆข้างหน้าโอพระเจ้า ไม่น่าใช่คุณผู้ชมไม่น่าใช่เฮียได้กลิ่นไหมคะลองหาสิ เฮียขอร้องเธอหาช่วยหาหน่อย
ชมขนาดนี้
ถ้าเฮียไม่หากลิ่นช่วยพี่จิ๊บแล้วก็
เดี๋ยวไปต่อไม่ได้ใช่ไหม
มันจะไปต่อไม่ได้คุณผู้ชมนะคะไม่ใช่กลิ่นดอกไม้แน่นอนแต่เป็นกลิ่นแนวแบบหวานๆเป็นแนวแบบ fruity fruity ใช้แบบเป็นกลิ่นแบบคนที่ ไกลไปแล้ว พี่จิ๊บว่าถอยหลังไปสองก้าวก็เจอแล้วกลิ่นนะลองหาหน่อยช่วยพี่จิ๊บหาหน่อยนะคะ เอ๊
กินอันนี้เปล่า
เนี่ยจะ40 นาทีเพราะช็อตนี่แหละนะคะ เฮียยังหากลิ่นไม่เจอเฮียได้กลิ่นไหมจริงๆได้กลิ่นไหมคะ โอ๊ยอยากจะโยนให้น้องเขากลิ่นน้องกัฟใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
กลิ่นเป็นยังไงอะคะกลิ่นน้องกัฟ ไม่ที่เฮียไปวันนี้ เฮียไปดมใกล้ๆกลิ่นน้องกัฟเป็นไงคะ
เหมือนสารส้มเลย
โอ๊ยคุณ
สารส้มไม่มีกิน
เลิกพลีแล้วเด้อกลิ่นสารส้มยอดไม่เดินนะเฮียนะคะกลิ่นเป็นไง ฮะ อะไรกันครับคุณขาพี่ เขาให้หันดมไปเขากำลังหากลิ่นอยู่เขาช่วยพี่จิ๊บอยู่จ้ะนะคะก็อย่างที่บอกเลยเฮียได้เจอกลิ่นฟุตตี้หรือว่ากลิ่นหวานๆเนี่ยจ๊ะ
เจอครับผม
เหรอ
ครับ
เป็นยังไงคะกลิ่น
หอมมากเลยครับ
เหรอ
ครับ
กลิ่นดีเลย
กลิ่นดีเลยครับผม
ดีงาม
หอมผลไม้เลยครับ
ว้าว
ครับ
นะจบเฮียบอกว่าเนี่ยเฮียบอกอ่ะอยากได้แบบนี้เฮียจัดให้เลยนะคะไม่ก็ช่วยกับน้องเขาหน่อยช่วยน้องกราฟนะคะวันนี้บอกว่าเป็นวันพิเศษด้วยนะคุณทำน้ำหอมนะคะ
ครับผม
ใช่ครับผมก็อันนี้คือให้ผมขายวันนี้ได้เลยครับ ก็คืออยู่ๆให้ผมขายได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงน้องกัฟเอางี้ก่อนน้องกัฟเงียบก่อนนะแล้วก็คุณมิวเงียบก่อนนะเดี๋ยวจิ๊บขอเคลียร์คนทางบ้านแป๊บนึง
โอเคครับ
นี่คือเรื่องของเรื่องเราก็ขายของไม่ได้หรอกผู้ชมแล้วก็พยายามโยนไปโยนไปนะคะเพื่อจะโยนเข้าสู่การขายน้ำหอมของน้องกัฟน้องกัฟขับย้อนกลับมาผมขายของได้เลยใช่ไหม เราไงกันต่อดี <laughs> ไม่พี่จิ๊บได้กลิ่นแบบหอมๆ fruity fruity
อ๋อ
เราเลยอยากจะรู้ว่าคุณทำน้ำหอมเหรอเป็นอย่างไรยังไงบ้าง
ใช่ครับก็ชื่อยี่ห้อว่าหมอน BKK นะครับผมก็
อ่ะ
อันนี้คือผมต้องเล่าถึงขนาดไหนครับ โอเคครับ ก็สามารถไปติดตามได้ใน Instagram นะครับ mon_bkk นะครับแล้วก็ Twitter ชื่อเดียวกันเลยครับผมก็รอติดตามข่าวสารต่างๆนะครับก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็อาจจะมีรูปอะไรต่างๆที่ผมได้ไปถ่ายมาก็รอติดตามด้วยครับ
นี่ติดตามน้ำหอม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 นะเฮียเนาะหอมเนาะใครฉีดก็จะเป็นไงบ้างทุกคนได้ฉีด
หอม จะหอมกลิ่นฟรุตตี้หอมมากเลยครับ
นะ ดูเฮียมิว
ธรรมชาตินะทุกคน
นะ มี
ใช่
ใครอยากจะหอมก็จัดเลยจัดกันไปนะจ๊ะ
ครับผม
เข้าสู่บทละครแล้วนะคะอันนี้ขออนุญาตแทรก
ลืมบทละครไปแล้วเนี่ย
ไม่ลืม
อ๋อโอเคครับ
เรื่องนี้ไม่ลืมไม่ลืมเนี่ยขออนุญาตเข้าสู่บทละครนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาตอยู่ตรงกลางนะคะให้น้องสอง
ครับ
ได้
คนนั้นอยู่ใกล้กันนิดหนึ่งจ้ะนะคะเพราะว่าซีนนี้ก็โอ้โหตายแล้ว น่ารักมากเลยเธอเวลาเขาหันหน้าเข้าหากันนะเธอฮะ เราสมควรอยู่ตรงไหนพี่จิ๊บสมควรไปอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วใครดู ยังไงอ่ะคุณดู ได้โอเคแล้วนะ เอาไม้ไปส่งให้ท่าน เอาเลิกไม่ต้องเล่นแล้วหมดบท <laughs> นะเอาแบบนี้ อ่ะขออนุญาตอย่างนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยอ่ะนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตส่งบทให้ดีกว่านะคะ ส่งบทให้นะคะ ตัว A จะเป็นน้องกัฟนะคะ
ครับ
ตัว B จะเป็นคุณมิวนะคะอ่ะคุณ A พูดว่าแต่ต้องส่ง inner ให้เข้ากับสิ่งที่พี่จิ๊บพูดด้วยนะนะคะ โอเคน้องกัฟเข้าหาหันหน้าเข้าหาคุณมิวเลยค่ะนะคะ แล้วส่ง inner มาเลยนะคะ inner ความรัก
ผมยังไม่รู้บทเลยครับ
เอาเหรอ พี่จิ๊บจะยิงเข้าอย่างนั้นอย่างเดียวเลยนะคะพี่จิ๊บชอบนะคะอ่ะบทมีอยู่ว่า อันนี้น้องกับพูดนะ
ครับ
ช่วยปิดไฟหน่อยได้ไหมครับ แต่เสียงต้องเป็นเสียงแบบตะมุตะมิแบบคือเป็นแนวแบบผู้ชายน่ารักอารมณ์ดีขี้เล่นนะคะ แล้วก็เสียงน่ารัก เสียงสองไม่เอาเอาเสียงสามนะคะ ประมาณนี้นะ พี่จิ๊บคิดว่าน้องทำได้อยู่แล้วนะคะ ช่วยปิดไฟหน่อยได้ไหมครับนะ อันนี้บทของน้องกราฟนะคะ ต่อไปค่ะเฮียมิวก็จะตอบว่าทำไมเหรอครับ อันนี้เสียงขอเป็นเสียง-1ก็คือเสียงจะต้องทุ้มสุด เหมือนผู้ชายเข้มๆนะคะ
ทำไม ล่ะครับ
เดี๋ยวพึ่งสินะเป็นเสียง-1คือแบบเสียงเข้มๆหน่อยนะ แล้วเสร็จปุ๊บน้องกัฟก็จะตอบว่า เพราะตอนนี้พี่อันนี้ต้องเสียงสาม
เสียงสามครับ
นะคะเพราะตอนนี้พี่คือแสงสว่างของผมน้องกัฟ
ตกใจ
น้องกัฟจำไม่ได้ให้น้องกัฟถือนะคะ แต่ส่วนเฮียพูดว่าแค่ทำไมเหรอครับ แต่เสียงเป็น-1
ทำไมล่ะครับ
โอเคทำไมเหรอครับทำไมเหรอครับ
ทำไมล่ะครับ
ครับครับอย่างเงี้ยทำไมเหรอครับ
ทำไมล่ะครับ
โอเค นี่เฮียพอก่อนน้องจำบทเยอะกว่าใจเย็น <laughs> เดี๋ยวน้องกัฟจำได้แล้วนะทั้งสองอุ้ยน่ารักจังเลยอะความจำก็ดีหน้าตาก็ดีคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวมาดูนะ
สองสอง
เสียงสามขอตะมุตะมิสุดๆพร้อมแล้ว พร้อมแล้วแอคอ่ะปรึกษากันเอาโอเคนะ เริ่มนะเริ่มนะน้องกัฟโอเคนะคะ action
พี่มิว พี่มิว พี่มิวช่วยปิดไฟให้ผมได้ไหมอ่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะตอนเนี้ยพี่อ่ะคือแสงสว่างของผมไง
ตายแล้วนะนี่พอแล้วเอาปรบมือได้ไหมปรบมือกรี๊ดได้กับปรบมือดังๆนิดนึงค่ะน่ารักมากๆนะคะ
ใครใครอัดไว้ฝากส่งให้กลับดูด้วย
นี่ส่วนอันเนี้ยอีกซีนหนึ่งพอได้ไหมอุ้ยตายแล้วเธอฉันบอกว่าขอร้องเธอเขาขอร้องฉันเลยนะแปลว่าบทละครนี้คือขอใช่ไหมคะอ่ะไปกันต่ออีกหนึ่งซีนถ้าอยากดูขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับมิวกัฟค่ะ โอเค อันนี้เมื่อสักครู่นี้เป็นเสียง3 พี่จิ๊บขอเสียง4นะ
ครับ
คือแบบเข้าอารมณ์แบบโอ๊ยสุดๆกว่านี้นะคะส่วนเฮีย ขอเป็น-2นะ ขอเป็น -2 โอ้ต้อง
ต่ำกว่าเมื่อกี้เหรอครับ
ทำไมล่ะครับก็ต้องเป็นแบบทำไมล่ะครับ อะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็น-2เราต้องมีความสามารถคุณมีความสามารถอยู่แล้วนะคะเราอยากจะให้คุณแบบนี้คุณจะต้อง-2อันนี้คือเลเวล4
ครับผม
แต่กี้สามใช่ไหมครับ
ยัง 3ไม่พอ ยังไม่จี๊ดนะคะขออนุญาตหวานเกินต้านจี๊ดเลยขอเลเวล4นะคะ
โอเคครับเดี๋ยวลองดูครับ
อ่ะ บทมีอยู่ว่าพี่มิวช่วยลดความ bright ในตัวเองหน่อยได้ไหมอุ้ยทำไมเฮียบทน้อยจังเลยอะเธอ เฮียมีแค่แบบ ทำไมล่ะครับ แล้วก็ ทำไมอะ แค่นั้นเองอะ
ดีดีดี
เฮีย ทำไมเฮียแบบไม่ต้องอะไรเลยอ่ะอันแรกคือทำไมล่ะครับนะคะก็คือลบเลเวล1นั่นก็ขออนุญาตลบเลเวล2
ครับผม ครับผม
เพิ่มพลังความเหนื่อยกับคำพูดที่น้อยๆนะคะ ทำไมอ่ะ ทำไม <laughs> นะโอเคคำว่าทำไมอ่ะนะคะแล้ว น้องกราฟก็ตอบว่าเส้นประสาทตาข้างขวาของหนูนั้น
ของหนูเหรอครับ
ไม่จักจีอ่ะ
ของหนูเหรอครับ
หนู ต้องตามบทเป๊ะนะ เส้นประสาทตาของเส้นประสาทตาข้างขวาหนู รับมันไม่ไหวแล้วค่ะ อุ๊ย
และตอนแรกถามอะไรนะช่วยลดความไบรท์
พี่มิวอันนี้เสียงพี่จิ๊บหนึ่งนะอันนี้เสียงจริงนะพี่มิวพี่มิวอย่างเงี้ยแต่พี่จิ๊บขอเสียงสี่ของคุณกราฟพี่มิวพี่มิว พี่มิวพี่มิว
นี่แหละ
พี่มิวพี่มิว เอาหวานหวานนะคะพี่มิวพี่มิวช่วยลดความ bright ในตัวเองหน่อยได้ไหมอ่ะ เฮียก็โอ้โหบทยากมากเฮียก็บอกว่าไม่อ่ะ ทำไมอ่ะนะคะเสร็จปุ๊บน้องกัฟก็บอกว่าเส้นประสาทตาข้างขวาหนู รับมันไม่ไหวแล้วค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นเส้นสตาร์
มันไม่เห็นเข้าใจ <laughs> แปลว่าอะไร
เราไม่เอาความแปลเราต้องการแค่ซีนคุณนะคะ
โอเคโอเค โอเคได้ได้ได้ ถือว่าเกี่ยวกัน
แล้ว ไม่สนใจหรอกความหมายคุณผู้ชมเข้าใจปะขอแค่เสียงอ่ะคืออยากได้ยินเสียงน้องมิวน้องกราฟอ่ะมันตามเสียงอารมณ์พี่จิ๊บอะตอนเนี้ยพี่จิ๊บอยากได้อารมณ์แบบหวานนะคะเนี่ยเฮียถามเอะเนี่ยน้องกัฟลืมบทแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่นะได้อยู่นะโอเค พร้อมแล้ว เสียงสี่
พี่มิวพี่มิว
เฮีย ยัง action ก่อน
test test
test ยังไม่ได้นะขออีกหน่อยขออีกหน่อย
ยังไม่ได้
พี่มิว
เอ๊ะเอาหวานหวาน
ปากสั่นแล้ว
เนี่ยเส้นประสาทตาผมจะแตก
อ่ะกำลังดีกำลังดีนะอ่ะ
พี่มิวพี่ มิว
วัน
พี่มิว
พี่มิวพี่มิว
พี่มิวพี่มิว
นี่นะครับ
ใช่
โอเคครับได้
มันจะได้ดูน้องน่ารักนะคะโอเค เอาเฮียมองน้องเลยนะคะเข้าสู่ซีนทุกคนพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อม action
พี่มิวพี่มิว ช่วยลดความ
มันเหมือนตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างที่เสียงแหบๆเล็ก
ช่วยลดความไร้ในตัวลงหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่า เส้นประสาทตาข้างขวาของเขา มัน
โอ้ผิด cut โอ๊ยตายแล้ว ทำงานยากเลยทำงานยากเลย cut ค่ะ cut
พูดอะไรครับ
กับเป็นคำว่าหนู
อ๋อ
เส้นประสาทของหนู
เส้นประสาทตาข้างขวาของหนู
ของหนู
ตอนนี้
เนี่ยเสียงเนี้ยของหนู
ของหนู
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 น่ารักน่ารักได้ค่ะมันรับไม่ไหวแล้วค่ะ
มันรับไม่ไหวแล้วครับ
โอเคนะพร้อมนะคะ
อ๋อเป็นค่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าใจไหมค่ะหรือ
ค่า
ค่ะ
คะ เนี่ยคำว่าค่ะค่ะให้จบนะชั่วโมง
ค่ะ
สงสัยอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทำไมจำแม่นกันจังเลย
วิอินนะคุณตอนนี้พี่ฟินมากพี่จิ๊บเนี่ยหูไม่ไหวแล้วนะคะพร้อมแล้ว
โอเคครับ ได้ครับ
ได้ครับ
action
พี่มิวพี่มิว ช่วยลดความไร้ในตัวพี่หน่อยลงหน่อยได้ไหม ช่วยลดความไร้ในตัวพี่ลงหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่า เส้นประสาทตาข้างขวาของหนู มันทนไม่ไหวแล้วค่ะ
น่ารักมากอะไรนะจะหมดเวลาแล้วเหรอใกล้แล้วเหรอ ยังไม่กลับแป๊บนึง <laughs> ยัง
ผมว่า ขอน้ำให้น้องหน่อยนะครับตอนนี้
ใช่ไงเอาน้ำให้น้องทานนิดนึงนะคะ
เสียงแหบหมดแล้ว
พี่จิ๊บจะเดินไปหยิบน้ำเอาน้ำให้น้อง